มนุษย์เรามักคิดว่า บ้านคือวิมาน คือสถานที่แห่งความปลอดภัย เว้นจังหวะ แต่คุณเคยถามตัวเองไหม ว่าก่อนที่คุณจะย้ายเข้ามา พื้นที่ตรงนั้นเคยรองรับเลือดและน้ำตาของใครมาบ้าง จำไว้เสมอครับ ความทรงจำบางอย่างไม่ได้ต้องการการจดจำแต่มันต้องการชีวิตเพื่อแลกกับการตื่นขึ้นมาอีกครั้ง การขับรถฝ่าความมืดของถนนสายรองในจังหวัดนครปฐม นาฬิกาดิจิทัลหน้ารถบอกเวลาตีหนึ่งสิบห้านาที แสงไฟหน้ารถสาดส่องไปบนถนนลูกรังที่สองข้างทางเต็มไปด้วยพงหญ้ารกทึบ หมอกสีขาวขุ่นลอยต่ำปกคลุมพื้นถนน ราวกับมือที่คอยฉุดรั้งล้อรถนลินเสียงงงเงียอ่อนเพลีย การใกล้ถึงหรือยังคะ ลินเวียนหัว บรรยากาศแถวนี้มันดูอึดอัดชอบกลน การเสียงนุ่มนวลพยายามให้กำลังใจภรรยา ทนหน่อยนะลิน จี พี เอส บอกว่าอีกแค่สองกิโลก็ถึงแล้ว เรือนไม้ของคุณปู่ท่านอยู่ลึกหน่อย แต่รับรองว่าเงียบสงบ ลินจะได้พักผ่อนเต็มที่ไง แต่ลินรู้สึกไม่ดีเลย เหมือนมีคนมองเราตั้งแต่ทางเข้าหมู่บ้านแล้ว การหัวเราะเบาๆเพื่อกลบเกลื่อนความกังวลของภรรยา แต่ในใจเขาก็อดหวั่นไม่ได้ เพราะยิ่งขับลึกเข้าไป ต้นไม้สองข้างทางก็ยิ่งโค้งเข้าหากัน จนเหมือนอุโมงค์ต้นไม้ที่บิดเบี้ยว ทันใดนั้นนลินกรีด พี่การชนอะไร การตกใจ เฮ้ย การรีบลงไปดูหน้ารถด้วยความตื่นตระหนก ไฟหน้ารถส่องไปที่วัตถุปริศนา แต่มันกลับว่างเปล่า ไม่มีสุนัขตัดหน้า ไม่มีก้อนหิน มีเพียงตุ๊กตาผ้าเก่าๆตัวหนึ่ง นอนเปื้อนโคลนอยู่กลางถนน คอของตุ๊กตาบิดหมุนไปด้านหลังจนผิดรูป และที่สำคัญมันใส่ชุดไทยผืนเล็กๆที่ขาดรุ่งริ่ง การถอนหายใจ แค่ตุ๊กตาเก่าๆนะลิน สงสัยเด็กแถวนี้ทำตกไว้ การเคลียร์ตุ๊กตาตัวนั้นลงข้างทาง แต่จังหวะที่เท้าของเขาแตะโดนตุ๊กตา เขารู้สึกเย็นวาบไปถึงสันหลัง เหมือนมีมือเย็นเฉียบมาจับที่ข้อเท้า แต่เมื่อมองดูก็ไม่มีอะไร เขาจึงรีบกลับขึ้นรถแล้วขับออกไปทันที โดยไม่รู้เลยว่า ตุ๊กตาตัวนั้นค่อยๆหันหน้าที่เปื้อนโคลนมองตามรถของเขาไปด้วย รถของทั้งสองจอดสนิทที่หน้าเรือนไทยประยุกต์หลังใหญ่ ยกใต้ถุนสูง สภาพไม้สักทองเรื่อมหมองคล้ำตามกาลเวลา แต่ยังคงความวิจิตรบรรจงของลวดลายแกะสลัก รอบบ้านเงียบสงัด ไม่มีเสียงแมลงกลางคืนสักตัวเดียว มีเพียงเสียงลมที่พัดผ่านช่องลมของตัวบ้าน จนเกิดเสียงหวีดหวิวคล้ายคนร้องไห้ ป้าแย้ม เสียงแหบแห้ง เย็นชา พูดช้าๆ มากันแล้วหรือ การตกใจ อุ๊ยป้าแย้ม มาเงียบๆ ผมตกใจหมดเลยครับ ผู้เล่า หญิงชราหลังค่อม ผมขาวโพลน แกล้วเป็นมวยต่ำ ใบหน้าเหี่ยวย่นเต็มไปด้วยกระ ยืนถือตะเกียงน้ำมันอยู่ในเงามืดของบันไดบ้าน แววตาของป้าแย้มดูขุ่นมัวและไร้อารมณ์ ไฟมันดับ พายุเข้าเมื่อเย็น รีบขึ้นเรือนเถอะ แม่หนูนั่นหน้าซีดเหมือนจะเป็นลมนลิน เสียงสั่น สวัสดีค่ะป้าแย้ม ผู้เล่า ขณะที่นลินเดินผ่านป้าแย้มขึ้นบันได เธอได้กลิ่นประหลาด ไม่ใช่กลิ่นคนแก่ ไม่ใช่กลิ่นแป้งร่ำ แต่มันคือกลิ่นดอกซ่อนกลิ่น ที่ฉุนกึกผสมกับกลิ่นเหม็นเน่าจางๆ เหมือนหนูตายป้าแย้มจ้องมองแผ่นหลังของนลินเขม็ง ก่อนจะพึมพำเบาๆ เรือนเลือกเจ้า เงาเลือกคน กลับมาแล้วสินะ ในห้องนอนใหญ่ชั้นสอง กว้างขวางแต่ดูวังเวง เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นเป็นไม้สีเข้ม เตียงนอนเป็นเตียงสี่เสามีมุ้งลูกแร่เก่าๆ การหลับสนิทด้วยความเพลีย แต่นลินกลับนอนตาค้าง เธอพลิกตัวไปมาด้วยความอึดอัด สายตาของเธอจับจ้องไปที่ผนังด้านหนึ่งของห้อง ผนังที่ถูกปิดทับด้วยวอลเปเปอร์ลายดอกไม้ แต่มันมีรอยนูนแปลกๆ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า คล้ายประตู นลิน คิดในใจหรือเสียงก้อง เสียงอะไร หนูเหรอ ผู้เล่า นลินลุกขึ้นสั่ง จ้องมองไปที่ผนังนั้น เสียงขูดดังขึ้นเรื่อยๆ และเริ่มเปลี่ยนจังหวะ จากการขูดสเปะสปะ กลายเป็นการเคาะ ก๊อก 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 ผู้เล่า ด้วยความอยากรู้ที่เหมือนถูกมนต์สะกด นลินค่อยๆก้าวลงจากเตียง เดินเท้าเปล่าไปที่ผนังนั้น เธอยื่นมือสั่นๆ ไปแตะที่วอลเปเปอร์ ความเย็นเฉียบแผ่ซ่านผ่านปลายนิ้ว ทันใดนั้น เธอก็ได้ยินเสียงลมหายใจอุ่นๆรดที่ต้นคอนลินสะดุ้งสุดตัว หันขวับ ใครน่ะ ห้องทั้งห้องว่างเปล่า การยังคงนอนหลับอยู่บนเตียง แต่นลินมั่นใจว่าเมื่อกี้มีคนยืนอยู่ข้างหลังเธอ เธอหันกลับมาที่ผนังอีกครั้ง คราวนี้เธอสังเกตเห็นว่าวอลเปเปอร์ตรงมุมด้านล่างมันหลอกร่อนออกมาเล็กน้อย เธอตัดสินใจใช้นิ้วแกะมันออก ท้ายใต้วอลเปเปอร์นั้น คือไม้กระดานสีซีด และที่รอยต่อนั้นมีเส้นผมสีดำยาวกระจุกหนึ่งแลบออกมาจากร่องไม้ เส้นผมนั้นเปียกชื้นและส่งกลิ่นคาวคลุ้งนลินกำลังจะเอื้อมมือไปดึงเส้นผมนั้น เสียงปริศนา เสียงผู้หญิงกระซิบข้างหูชัดเจน ช่วยด้วย การตกใจ ลิน ลิน เป็นอะไร การสะดุ้งตื่นรีบเปิดโคมไฟหัวเตียง แสงไฟสาดไปที่นลิน ภรรยาของเขานั่งตัวสั่นงันๆอยู่ที่มุมห้อง เล็บมือของเธอจิกเข้าไปในเนื้อไม้จนเลือดซิบซิบ แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ บนผนังที่เธอนั่งพิงอยู่นั้น ไม่มีรอยวอลเปเปอร์หลอก ไม่มีเส้นผม มีเพียงรอยเล็บของนลินเองที่ขูดลงไปในผนังเป็นคำว่า กูหนาว